เอาละครับ บ่อล่ำเรา จัดแล้ว กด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 มีกดกับมีกด
อันนี้ไม่ต้องได้ปลดครับ
รุดเลยครับ
<laughs> อันนี้กาดเด็ก
รุดเลยเลือกเลยครับ
กับผมกาด กาดเป็นเรือนะครับ นั่นในปอบรอยปอบรอยเจีย
มีการกดเกิดขึ้น
ร้อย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  ตัวที่เราได้เลยตัวที่เจ็ดเลยนะ
จดทูเพชร
ไปเลย
จึงอยากกินตัวตรง
ตามเด็ดที่เดี๋ยวก็ไปดูกัน
มัน
ก็ไปกัดก็ไปกู้กัน
ตรง
แต่ตรงเลย
กันกับผมตรง แล้วก็บอกกับผมแบบตรง
ตอนนี้ตามเนี่ย ตามที่กันครับ
แล้วไม่เป็นทริปเลยกัน
แต่ปกตินี่สี่ตัว มันกันตรงฮุก มันกันนี่
ตรงกัน ตาม
ตาม
ตัวนี้นับไปเลย ขึ้นมาที่อ่ะ เป็นที่นับไปเลย
ขึ้นอยู่เดียว
หนับตังเหมือน
นับนี่นะกับพวกเรา ตักมา
ตักเลยตักเอาวิ่งตัก เดี๋ยวเดี๋ยวพอเรายกมันลุด
บัตรนะ
เออมันบัดลุดเนี่ย
โอ้เก่งตัวนี้
โอเคไง แบบบางดินเลย
เก่งตัวนี้มันโตแล้วเจือ
โอเคนะบางดิน
จากข่าวผม
ตัวกันได้หลายตัวกันได้หลาย
หรือเม็ดเรียงเดียวนะครับ
คุณ
คุณไม่เจ็บหลา
อันเดี๋ยวอันลบไปเมียด้าแล้วกับบนจะวิวนี่เมียด้าแน่นอน
มัน
ก็เรือนตีอยู่ว่าบนนี้ไม่กินเลยหรอก แล้วมันอยู่กันกินดีก็เดี๋ยวเรา
มึงร้อยเดียว
รถมา
ลอยขึ้นมาแล้วลอยขึ้นมาแล้วรู้ดูรู้ดู
เท่าเราดู
นี่นะครับนี่นะครับดูดู
ฤดูฤดู